สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ MASSAMAN นะครับ เราเคยเปิดไปแล้วนะฮะคือ 2 สโมสรนะครับ ก็คือโปลิศเทโรในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ แล้วก็การท่าเรือ 2023 ถึง 2024 นะครับถึงคราวนี้มาแล้วครับ MASSAMAN ร่วมมือกับ สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับนี่ นะครับ ก่อนที่เราไปดูรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ช่องของผมเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครชอบเปิดการ์ด สโมสรฟุตบอลก็ไปดูได้โปลิศเทโรการท่าเรือนะครับ แล้วก็มีเรอัลมาดริดอีกนะครับ กล่องแฟนเซ็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่อง BG กันนะครับ อันนี้ขายที่ช็อปของ BG นะครับ BT ช็อปออนไลน์ก็มีนะครับ ทั้ง Shopee Lazada หรือร้านค้า BG นั่นเองนะครับ นี่ครับกล่อง BG ก็เป็นหน้าพี่มุ้ย ชนะทิพย์แล้วก็เจริญศักดิ์ยังอยู่นะครับ ก่อนที่จะไปเซเรโซโอซาก้านะครับฤดูกาล 24 ถึง 25 นะครับหน้ากล่องก็จะบอก นี่ครับ Official Trading Card BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับบรรจุการ์ดทั้งหมด 20 ใบนะครับ ไม่ได้การันตีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็นี่ครับ QR code นี่เลยครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะลักษณะนี้ครับด้านหน้า ด้านบนนะครับนี่ คือด้านบนให้ดูตัวกล่องก่อนนะครับ ด้านล่างครับ ด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างอีกฝั่งครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมี checklist การ์ดมาให้นี่ครับโหเพียบเลยครับ นี่ครับ checklist การ์ดอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะไม่โฟกัสนะครับนี่ การ์ด common หรือการ์ด normal ของเราเนี่ยการ์ดระดับ N ก็มีทั้งหมด 43 ใบ นะครับการ์ด Legend การ์ดก็คือการ์ดตำนานมี 10 แบบ นะครับหรือ 10 ใบ การ์ดลายเซ็นนะครับอีก 14 แบบ 14 ใบนะครับรวมไปถึงนี่ครับการ์ด ultra rare นะครับอีก 3 ใบนะครับซึ่ง เขาบอกว่ามีกิจกรรมพิเศษ Exclusive นะครับใครที่เปิดได้ลายเซ็นแล้วตาม run หมายเลขก็จะมี การแจกเสื้อพร้อมลายเซ็น match worn รองเท้า match worn ของพวกพี่มุ้ยเจ อะไรพวกนี้ครับที่ดังๆนะครับ อันนี้เป็นกล่องเซ็ตธรรมดานะครับ ราคา 490 บาทนะครับ แล้วมีเซ็ตพิเศษ 20,000 20,000 เท่าไหร่เนี่ยครับ 24,000 นะครับ อันนั้นจะได้การ์ดครบทุกใบ และการันตีลายเซ็นสีทองแน่นอน นะครับ แถมได้ โมเดลด้วยนะครับ แต่อันนี้เราไหวเซตธรรมดาเราก็ซื้อเซตธรรมดา ซึ่งเซตพิเศษมีแค่ 15 เซตรู้สึกจะหมดตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา เปิดกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะย้ำนะครับ1กล่องมี3ใบหน้ากล่องไม่ได้บอกว่าการันตีอะไรนะครับ แต่เห็นเขาพูดกันว่าการันตี legend อย่างน้อย1ใบนะครับ1ใบ อ่ะกรีดกล่องด้านบนก็เลยครับนี่ มาดูนะครับว่า เป้าหมายของเราคือพี่มุ้ย นะครับไอดอลของผมเองในทีมชาติไทย เปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มีซองมาให้ แล้วก็มี bubble มาให้ครับ bubble ไว้กันซองกระแทกกันการ์ดกระแทกนะครับ แบรนด์ MASSAMAN นะครับแบบขายที่ BG นะเพจ MASSAMAN ยังไม่มีนะครับ กล่องละ490 การ์ด 20 ใบ นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง MASSAMAN จะมีนี่ครับโปลิศเทโรการท่าเรือแล้วก็ตำนานเทโรนะครับมี2สโมสรอ่ะนี่ครับ จะมีทั้งหมด5ซอง อ่ะ5ซองซองละ 4 ใบหรือเปล่า4 5 20นะซองละ4ใบ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ที่ฉีกมาให้นะ แต่ผมแนะนำว่าตัดดีกว่า ซองน่าจะเหนียวอยู่นะครับ อาจจะไม่รู้จักนักเตะบางตัวก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยต้องบอก ทุกท่านไว้ก่อนนะครับอ่ะ ดูนะครับ ดึงออกมาเนี่ยข้างในจะเป็นนี้ครับนี่ครับลักษณะของการ์ด นี่ครับลักษณะของการ์ด common นะครับ อีฟรานฟรันดี้เหรอครับอีฟรานฟรันดี้ นะครับ แล้วก็สรานนท์นะครับสรานนท์ผู้รักษาประตูเนี่ยแบรนด์ MASSAMAN ผลิตการ์ดคุณภาพ นะครับ เท่ากับการ์ด ระดับโลกเลยครับชนาทิพย์ก็มาครับชนาทิพย์ common นะครับ insert สนาม Academy มั้งครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ BG ปทุม แล้วก็มี รหัสอยู่ตรงด้านข้างนะครับนี่คือข้างหลังการ์ด ธรรมดาครับ เป็นอย่างนี้ครับ มีบอกวันเกิด ส่วนสูงประเทศตำแหน่งนะครับ BG ปทุมนะครับ ลุ้นการ์ดลายเซ็นครับ ขอลายเซ็นแล้วกันครับ ใครก็ได้ครับ จังหวะนี้ นะครับ ใครก็ได้ ใครสนใจครับ 490 นะครับ ไปที่เพจ BG Shop นะครับ หรือ Shopee ของ BG นะครับ ก็มี Lazada อะไรต่างๆนะครับ หรือเพจหรือเว็บไซต์ BG เลยครับ อันนี้ เมวิน นะครับ ไปอยู่เมืองทองแล้ว นะครับ ยืมตัว นะครับเมวิน คนนี้ สันติภาพเหรอครับ ไม่แน่ใจครับ ต้องอ่านชื่อนะครับ เบอร์23นะครับคนนี้ ธนาดลนะครับธนาดล น่าจะใช่นะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้ว insert away ไม่รู้แมตช์ไหนครับเพราะผมไม่เคยดูนะครับ ไม่เคยดู PG นะครับ ผ่านไปแล้ว2ซอง นะครับ ลุ้นลายเซ็นกันครับ จังหวะนี้ใครก็ได้ ultra rare ก็ได้นะครับ insert รู้สึกจะเป็นหมวด common เนี่ยนะครับการ insert นะครับ มาลุ้นกันต่อครับซองที่3รานิวเหรอ นะครับ ธนา อะไร ทาวัชชัยเหรอทวัชชัย ครับ นี้ไม่รู้จักครับ insert สนาม BG Stadium นะครับโอ้โหภาพนี้สวยนะครับ ภาพนี้สวยมากครับนี่เห็นป่ะภาพสวยมาก นะครับโอ้โหอลังการอยู่ครับซองที่3ผ่านไปครึ่งทาง นะครับซองที่4จังหวะนี้ลายเซ็นใครก็ได้ นะครับ นี่เป็น ไม่รู้จักครับคนนี้เบอร์55เบอร์ไกลเหลือเกินครับ มอร์โกบอลินี่ นะครับตัวสูงโย่งครับกองหลัง legend มาแล้ว legend ของเราคือ อาจจะยี่เหรอ อาจจะยี่นะ legend ของเรา นี่ครับ BG ปทุมยูไนเต็ด legend นี่ครับ legend การ์ด legend การันตี1ใบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ BG ปทุมนี่ครับตาสโมสรสมัยก่อนตอนที่เป็นบางกอกกลาสนะครับ ซองสุดท้าย ตั้งแต่ปี 2009 แล้วตาสโมสร อิสรพงศ์ นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ เฟรดดี้ ไปสุดท้าย เรียบร้อยครับเป็นสนาม BG Stadium นะครับอ่ะไม่ได้ลายเซ็นนะครับ น่าจะการันตี Legend 1ใบนะครับ ultra rare ก็ ไม่ออกนะครับ ultra rare ออกยากมากนะผมว่านะครับ วันนี้ไม่ได้พี่มุ้ยครับโหได้แต่ได้เจมาก็ ไม่เป็นไรครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมKuhakuPTต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบการ์ดฟุตบอลไทยอยากสนับสนุนการ์ดฟุตบอลไทยก็MASSAMANนะครับ ผู้ผลิต การ์ดฟุตบอลไทยหลายเจ้าแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น โปลิศเทโรการท่าเรือแล้วก็มาบีจีปทุม BU นะครับก็ผลิตให้หลายเจ้าแล้วนะชอบก็ไปสนับสนุนกันได้นะครับ ถ้าอยากได้ลายเซ็นก็ต้องกล่องนี่เลยครับ การันตี1ลายเซ็นนะครับอันนี้การันตี2ลายเซ็นส่วน BG ไม่การันตีนะครับไปลุ้นเอาเองนะครับ สวัสดีครับ